รองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยทองโสภา สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี Corona Discharge เจ้าของผลงานเครื่องกำจัดไวรัส และฟอกอากาศด้วยระบบ Corona Discharge
ครับตอนนี้มาดูอันนี้ครับอันนี้สำคัญเลยเห็นไหมครับ
พวกเราตั้งใจดูนะตรงนี้สำคัญ
อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจับแล้วนะครับนี่ อันนี้คือหลักการของคำว่า corona discharge นะครับคือ corona discharge เนี่ยวงจรอันนี้ถูกจับถูก discharge ด้วยเพจอันนี้นะครับ และเพจอันนี้จะต้องมาติดกับร่างกาย แต่ถ้าห้อยอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้เขาจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเขาชาร์จแต่เขายังไม่รู้จะหาที่ไหน discharge เพราะฉะนั้นเขาต้องมาติดกับเรา แล้วเขาถึงจะ discharge แต่ ถ้าเกิดว่าไอเนี้ยติดกับร่างกายเอาง่ายๆเลยเนี่ยคุณหยิบขึ้นมาแล้ว ก็มือแตะเนี่ยจะดังแบบแรงมากแต่ถ้าคุณผ่านเสื้อก็จะดังเบาไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะนั้น เสื้อก็เป็นที่ discharge ได้แต่คุณภาพจะตกลง แต่ถ้าอยากให้ discharge เต็มที่เลยเนี่ยให้ติดกับเนื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีแก้นะครับก็ แต่เครื่องในดีไซน์มาสมบูรณ์แบบผมเชื่อว่านะเครื่องตัวนี้ถูกดีไซน์มาดีแล้วแต่เพียงว่าคนที่ดีไซน์ไม่ได้บอกความลับอะไร แต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มก๊อปกันไปเรื่อยก๊อปกันไปเรื่อยก็โอ้สร้อยหนักคันคอเปลี่ยนเป็นสายเป็นอะไรไปเรื่อยเปื่อยไปโดยที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเขาคิดไม่ถึงครับอันนี้คือความหมาย ดูนะครับพอผมจับข้างหลังปุ๊บเต็มเลย นะครับแต่ไอ้เครื่องผมได้แค่ 2.9 ไอ้299นะแต่มันมีสเกลคูณอยู่อันนี้คือเต็มนะครับคำว่าลบนั่นคือยอดลบมันวัดได้ทั้งประจุบวกก็ได้ประจุลบก็ได้ ต่อตารางเซน แต่เพียงว่าอันนี้ก็คือ3 ล้านนะครับมันมีสเกลคูณอยู่ ครับผมแต่เพียงว่าหน้าจอมันโชว์ได้เท่านี้ครับ4 digit ไอ้เที่ยวอ่ะเพราะว่าอันนี้สำคัญเลย เนี่ยครับผมห้อยอยู่อย่างนี้ครับผมจับห้อยเฉยๆเนี่ยหายไปแล้วครับไม่ทำงานแล้วครับ แล้วผมเอามือจับข้างหลังปุ๊บขึ้นเต็มเลยครับ เนี่ยบางทีเนี่ยเรานั่งห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เขียนหนังสือไอ้นี่เรากำลังอันตรายมากเลยเพราะมันไม่รู้มันไม่ทำงานนะครับเพราะมันไม่หาที่ discharge ไม่ได้ มันต้องการ discharge เพราะถึงได้บอกว่า corona discharge คือชาร์จแล้วแต่รอ discharge เท่านั้นเองแต่ร่างกายเราหรือแม้กระทั่งบนโต๊ะถามว่ามีวันนั้นก็มีคำถามว่าเนี่ยเขานอนแล้วเขาอยากจะวางกับโต๊ะเนี่ยมันจะนะ เราก็ไม่รู้ว่าโต๊ะนี้มีสถิตพอที่จะ discharge ไหมก็ไม่เป็นไรก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าวางกับโต๊ะแล้วก็จะมีเสียงชี้อยู่แสดงว่าโต๊ะพอที่จะ discharge เพราะคำว่า discharge นี่คือกาวคืออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องร่างกายมนุษย์ แต่ถ้าเป็นพวกโลหะเป็นอะไรนั่นมันจะดีหรือลงกาวได้ยิ่งดีเพราะฉะนั้นหรือสุดท้ายวางไว้บนโต๊ะแล้วก็นอนแล้วก็ฟังเสียงหายไป10 นาทีกลับมาจะมีเสียงซี่ซี่อยู่แสดงว่าโอเคโต๊ะนี่เพียงพอที่จะ discharge นะความหมายคืองั้นนะครับ แต่เพียงว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าถ้าคุณภาพดีๆเลยเต็มที่เลยก็คือกาว ถ้าคือเนี่ยร่างกายเราก็คือเป็นกาวที่ดีอยู่แล้วเป็นตัวเป็นกาวที่ดีก็แตะปั๊บเนี่ยแรงมาก หรือถ้าคุณต่อสายดินมาแตะเนี่ยโอ้โหแรงมากๆเลย เทียบเท่าได้เลยครับเพราะฉะนั้นเพียงพอโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการบางคนนี่ยังเห็นอยู่อย่างนี้เลยผมเคยเห็น เอาตายแล้วชีวิต <laughs> อันนี้จบเลยนะครับลงแรงลงแรง
สเปสแอร์รุ่น FO ผลิตด้วยเทคโนโลยี Corona Discharge จากประเทศอเมริกา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official @spaceairthailand